หมอดูบอกว่าดวงตั้มไม่มีบ้านอยู่ เพราะฉะนั้นเรายอมเสี่ยง ถ้าโอกาสมันมาตั้มลุยเลยตั้มทำได้
แต่เป็นคนมีความสุขกับตัวเองอะค่ะ
มันคือการลองอะไรใหม่
ๆ เราภูมิใจที่เราเป็นแบบนี้
ให้อภัยตัวเอง
ควรจะรักตัวเองมากกว่านี้
พยายามทำตัวเองให้ดี
คุณยังต้องทำคุณยังต้องสู้
คุณสู้หรือเปล่า
กลับบ้านไปส่องกระจกดูตัวเองอะ miracle ที่เราตามหา มันอยู่ในกระจกนั่นแหละ คุณคือ miracle MOU เซ็นสัญญากับตัวเองซะ
MOU Miracle of You ในวันนี้ค่ะ บอกได้เลยว่าเราอยู่ในร้านธรรมดาธรรมดากับผู้หญิงที่ดูธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งแต่แนวคิดของเขานะคะ วิถีชีวิตการผ่านความผจญภัยต่างๆ การผ่านการสู้เนี่ยไม่ธรรมดาเลย วันนี้เอ๋ภูมิใจนำเสนอนะ แล้วเอ๋อยากให้พวกเราทุกคนนะคะ ได้เรียนรู้กับผู้หญิงที่ชื่อตั้มคนนี้ค่ะ ขอต้อนรับพี่ตั้มค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์เอตั้มนะคะพรพิพัฒน์ทองจันทร์ตั้มทำธุรกิจอยู่สามธุรกิจหลักค่ะ ก็คือทำขายเวชภัณฑ์ด้านการแพทย์ อันนี้ตั้มเปิดมา สิบสอง ปี แล้วก็ทำคลินิกเสริมความงาม สาม สาขา แล้วก็ทำร้านอาหารชื่อร้านมินิมอล
สามสาขาเลยนะทำเป็นเล่น
เปิด support ธุรกิจให้มันครบวงจรค่ะอาจารย์
คือเรียกว่าเปิดมาครบวงจรเลย เพราะฉะนั้นเราจะบอกได้ไหมว่าพี่ตั้มเนี่ยก็คือนักธุรกิจหญิงคนหนึ่งเลยแหละ
ใช่
เออ
คือคำนี้ภูมิใจมาก เพราะว่าตอนแรกคิดว่าเป็นได้แค่แม่ค้าแต่ทำไปทำมาเออแนวคิดเราหรือว่าวิธีการทำของเราอ่ะมันเป็นนักธุรกิจได้
ใช่เราไม่ใช่แค่แม่ค้านะเราเป็นนักธุรกิจเลยซึ่งการเป็นแม่ค้าก็ดีถูกไหมแต่การเป็นนักธุรกิจเนี่ยมันถูกจริตกับเรา
การเป็นนักธุรกิจแล้วให้คนอื่นยอมรับการที่ว่าตั้มจะเป็นอะไรบางครั้งเราตั้งโจทย์ว่าเราอยากเป็นแต่ว่าเราทำได้ไหมเราเป็นได้ไหมต้องให้คนอื่นมองเราแล้วก็ตัดสินเราค่ะอาจารย์
แล้วเราก็ไปถึงตรงนั้นจริงๆ
ใช่ค่ะ
ต้องบอกว่าคุณตั้มเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวแทนของคนที่ประสบความสำเร็จจริงๆเลยอะเราเห็นมาตั้งแต่แรกๆเลยนะในเส้นทางของการเดินทางอะไรเป็น mindset ในการที่ทำให้เราประสบความสำเร็จ
ตั้มมองว่ามันเป็นสิ่งที่ติดตัวเรามาตั้งแต่เราเกิดเลย
เออ
คือแรกๆเลยคือเราเป็นเด็กที่ว่าครูสอนอะไรหรือว่าผู้ใหญ่สอนอะไรเรื่องดีตั้มจะจำอันนี้คือมันเป็นอะไรที่พิเศษที่ตั้มมองว่าตัวเองมีจริงๆ
อ๋อ
เพราะว่าตอนเป็นเด็กเนี่ยครูสอนเราว่าคุณมีสามอวัยวะครบสามสิบสองเนี่ยชีวิตคุณเนี่ยคือ perfect แล้วตั้มจำอันนี้เลยพอตั้มรู้ว่าตั้มมีครบสามสิบสองก็มันมีอีกช็อตหนึ่งที่ว่าตอนป สี่ ครูสอนบอกว่าวันลีเขาเป็นคนดีเขากตัญญูเขาขยันสักวันเขาได้ดีตั้มเลยเชื่อมั่นว่าในการทำความดีก็คือมองวันวันลีเป็นไอดอลก็เท่านั้นนะคะมันมีช็อตป สี่กับตอนค่ะ
ขนลุกเลยอ่ะ คือเอว่า
คือตั้มไม่รู้ว่าคนสมัยนี้จะจำได้ไหมแต่ตั้มจำตรงนั้นก็เลยทำดีได้ดีแล้วกตัญญูก็ได้ดี
ใช่จริงๆต้องบอกว่าหลายๆคนนะน้องๆใหม่ๆเนี่ยหรืออาจจะไม่รู้จักวันลีคือวันลีเนี่ยเป็นต้นแบบเมื่อหลายสิบปีที่แล้วนะวันลีก็เป็นต้นแบบของนักเรียนเนาะหนูน้อยยอดนักสู้แบบเนี้ยเออจักรยานก็ไม่มีนะวิ่งไปโรงเรียนรองเท้าก็ไม่มีใส่นะบ้านก็จนมากแล้วก็ต้องอยู่กับต้องเลี้ยงยายด้วยถูกไหม
เท่านี้เลย ค่ะ ค่ะ ใช่ ก็คือพักเที่ยงต้องมาให้อาหารตั้มจำไม่ได้ว่าเป็นคุณแม่หรือคุณยาย
เออ เออ
ตั้มเลยมีความคิดว่าเห็นไหมเขาทำดีต้องมีคนเห็นเพราะฉะนั้นคุณอย่าไปท้อ
เออ เออทำดีต้องมีคนเห็นอืมก็เลยเป็น
อันนี้เลยใช่ค่ะ
mindset เราตั้งแต่นั้นมาเลย
ว่าทำดีได้ดี
ใช่ไหมทำดีไม่ดีได้ดีแล้วเราก็เป็นเด็กที่ทำดีมาตลอดเลยเหรอพี่ตั้ม
เชื่อมั่น ตั้มคิดว่าอย่างนั้นค่ะเพราะว่าความคิดลบในตัวตั้มจะน้อยมากคือคิดว่าคนเราร่างกายคนเรามีขาวกับมีดำแต่ทำยังไงเราให้ตัวขาวออกมามากกว่าตัวดำในแต่ละวัน
เออ อืม
ค่ะแบบนี้
เออแล้วเราทำยังไงอะให้สีขาวมันออกมามากกว่าสีดำในแต่ละวันอะ
เปลี่ยนโฟกัสค่ะ
เปลี่ยนโฟกัสเช่น
เราต้องย้ายโฟกัสเปลี่ยนโฟกัสเป็นถ้าเราคิดไม่ดีเราต้องดึงตัวเองกลับมาให้คิดดีแล้วเรื่องดีๆในของเราในแต่ละวันมันจะมีมากกว่าเรื่องไม่ดีเพราะว่าเรื่องไม่ดีตั้มแทบไม่จำอย่างเช่นที่บอกว่าแบบบางคนคนอื่นมองสมัยก่อนเราลำบากนะตอนเด็กแต่ว่าบางทีตั้มเหมือนที่คนจะให้ตั้มเล่าเรื่องว่าเป็นยังไงอะไรยังไงสิ่งที่ตั้มกลัวคือว่าตั้มเล่าไม่ได้เพราะว่าตั้มแทบไม่ได้จำ
เออ อืม อืม เออจำไม่ได้
จำไม่ค่อยได้ก็คือ
เนี่ยจะถามเหมือนกันว่าเวลาบอกว่าลำบากนี่คือลำบากยังไงอะ
ลำบากเพราะว่า
คือเราเห็นก็สบายแล้วอะ
ตรงที่ว่าครอบครัวเราพ่อแม่แยกกัน
อืม
ค่ะก็ตั้มต้องไปอยู่กับบ้านของ พ่อเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แต่เขาเป็นพ่อเลี้ยงที่ดี
เออเออเออ เออเออเออ
เราก็ต้องเป็นเด็กแล้วทำยังไงก็ได้ให้
อยู่รอดได้
เราไม่ใช่หลานเขาให้ให้เขารักเหมือนหลานตัวเอง
แล้วเราทำยังไงให้เขารัก
ก็ทำให้ผู้ใหญ่เอ็นดู
อืมอืม
ขยันอดทนแล้วก็มันต้องรู้สภาพตัวเองอะค่ะ
เออ
ว่าความเป็นอยู่ของเราเราเราเป็นอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ทำตัวให้มันดูแบบเอาความดีนี่แหละชนะ
เด็ก อ่าถูกไหมเพราะว่าเอาเด็กๆสมัยเนี้ยเขาไม่ได้มี mindset ว่าจะต้องทำให้ผู้ใหญ่รักนะเขาจะมี mindset ว่าฉันเป็นฉันเองฉันเป็นตัวของตัวเองแต่ว่าเราทำยังไงอะให้แบบเออผู้ใหญ่เขารักผู้ใหญ่เขาเอ็นดูแบบเนี้ย
คือการที่ คนเราจะให้คนอื่นรักเราเราต้องรักคนอื่นก่อนอันนี้คือมันเป็นกิฟต์เลยอะค่ะ
เออจริงจริง
คือโลกโลกใบนี้มันจะสวยงามก็คือทุกคนต้องมีความรักให้ตัวเองและให้ผู้อื่นต้องเชื่อมั่นตรงนั้นก็เลยต้องทำ
เออ อ่าฮะ
ตั้มถึงบอกว่าขอบคุณตัวเองที่แบบมันเป็นเด็กที่แบบเข้าข้างตัวเองมากจนเมื่อก่อนคนอื่นอาจจะมองว่าแบบมันน่าหมั่นไส้อะไรมันจะดีขนาดนี้อะไรมันจะขี้โม้ขนาดนี้แต่คำว่าขี้โม้ของตั้มก็คือตั้มทำได้
เช่นอะไรที่เราเข้าข้างตัวเอง
ก็คือแบบฉันดีไม่มีอะไรเลยไม่ดีในตัวฉันฉันสวยในแบบของฉันฉันอาจจะไม่ได้สวยเหมือนนางงามฉันก็อยากเป็นแอร์โฮสเตสแต่ฉันไม่ได้สูงนะแต่ไม่เป็นไร
อืม เออเออ เออ
ค่ะ
ในขณะที่คนอื่นบอกว่าเราทำไม่ได้หรอกเราไปได้ไม่ดีหรอกเราไปได้ไม่ไกลหรอกแล้วเราไปเอาความคิดนี้มาจากไหนว่าแบบเออฉันดีฉันทำได้อย่างเงี้ย
ก็อย่างที่บอกย้อนกลับไปที่ว่าคุณครูสอนบอกว่าเราเกิดมาอวัยวะครบสามสิบสองนี้เป็นคนที่พิเศษแล้ว
อ๋อ
มันดีกว่าคนอื่นที่เขามีไม่ครบแบบนี้ค่ะ
เฮ้ยแต่มันเป็นเรื่องจริงเลยนะเพราะว่าหลายๆครั้งนะเราจะรู้สึกว่า คนที่ท้อง่ายเนี่ยคือคนที่มีครบสามสิบสองนี่แหละ ถูกไหม
ค่ะ
คนที่มีไม่ครบอะไม่ค่อยท้อหรอกอืม
ใช่เพราะเขาจะมีแรงสู้
แล้วถามพี่ตั้มว่าเคยท้อหรือเปล่า
ท้อแป๊บเดียวแต่ไม่นานเพราะว่าไม่รู้จะเอาความรู้สึกว่าเป็นทุกข์ไว้กับตัวเองนานทำไมมันไม่ใช่เรื่องที่ดี
แล้วเวลาที่เราท้อเนี่ย เราจัดการกับมันยังไง
สูดลมหายใจเข้าลึก
ช่วยเหรอ
ๆแล้วก็ผ่อนคลายออกมา
แค่นี้เหรอ
ความสุขมันอยู่กับเราได้ไม่นานหรอกถ้าเราไม่เก็บไว้
อืม
ถ้าเราคิดสิบครั้งมันก็ทุกสิบครั้งแต่เราคิดครั้งเดียวมันหมดไปแล้วแต่ความสุขต่างหากที่อยู่กับเราได้นานเพราะว่าชีวิตเราเกิดมาเพื่อมีความสุข
อ๋อ อืม อืมอืมแสดงว่าเมื่อกี้นี้หมายถึงว่าจะเอาจริงๆความทุกข์มันอยู่กับเราไม่นานถูกไหม
ค่ะเพราะเราไม่ได้จำ
เออ เพราะเราไม่ได้จำเนาะ
ค่ะ
แต่มันแยกได้เหรอจำเฉพาะความสุขแบบนี้เหรอความทุกข์จำไม่
อยากจำต้องจำอยากลืมต้องลืมคนส่วนใหญ่จะอยากลืมต้องจำอยากจำก็ลืมมันมีเพลงอันหนึ่งอะค่ะตั้มเคยสอนน้องที่ทำงานตลอดเธออย่าเป็นอย่างนั้นมันทำได้อยากลืมก็ลืมอยากจำก็จำเพราะว่าคนเราอะเหมือนหัวสมองอะค่ะคนเรามันเร็วกว่าคอมพิวเตอร์มันมาเร็วกว่าถ้าคอมพิวเตอร์เขาบอกมันต้องประมวลผลใช่ไหมคะอาจารย์แต่ต้องมองว่าคนเราถ้านึกคิดอะไรอะมันมา
เออเออ
เพราะฉะนั้นเราอัจฉริยะแล้วเราถึงสร้างคอมพิวเตอร์ได้
เออ เออ เหรอคิดแบบนี้เลย
ค่ะ คิดแบบนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราคิดว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันเลวร้ายมากลืมก็ลืมได้เลยอย่างเงี้ยเหรอ
มันต้องใช้เวลามันก็อยู่กับว่าช่วงเวลานั้นแล้วก็คนข้างกายแต่หลักๆเลยคนเราต้องมีธรรมะในหัวใจค่ะอาจารย์ซึ่ง
เออโอ้ดีมากฟังแล้วดีเออเออ
ตั้มมองว่าตั้มมี ธรรมะในหัวใจคือว่ามันต้องปล่อยวางให้เป็นอย่ายึดติดกับความสุขแล้วก็อย่ายึดติดกับความทุกข์ทุกอย่างมันเปลี่ยนตลอดเวลาเห็นไหมเราไม่คิดหรอกว่าเราจะมีโควิดแต่ตั้มมองแล้วว่ามันเป็นไปได้เพราะว่าสมัยก่อนมันก็มีโรคติดต่อโน่นนี่แต่คนส่วนใหญ่จะคิดว่าเทคโนโลยีมันมายิ่งตั้มอยู่กับวงการแพทย์อย่างเงี้ยทุกคนไม่มีใครเชื่อแต่พอมันมาแล้วตั้มก็ไม่ได้แปลกใจอะไรนักหนาแต่ว่าแค่งงกับการที่ว่ามันทำไมไม่หายไปเร็วกว่านี้เหมือนตอนที่เราเจอโรคซาร์หรืออะไรเงี้ยค่ะเราคิดว่ามันจะหายไปเร็วแต่ตอนนี้เราต้องอยู่กับมันแล้วก็เรามองแล้วว่าเห็นไหมธรรมชาติธรรมะเขาเป็นของเขาอย่างนี้เราเปลี่ยนเขาไม่ได้หรอกแต่เราปรับตัวเองให้อยู่กับมันเราก็มีความสุข
อืม เออ แล้วเราปรับยังไงอะเราปรับยังไงในช่วงโควิดที่คนรู้สึกว่าแบบ โอ๊ยไม่ไหวแล้วชีวิตฉันลำบาก
ก็ต้องปรับก่อนนอนที่ฉันจะนอนไปเนี่ยฉันมีความสุขจังเลย
โอ้
ตื่นขึ้นมาเออฉันก็ได้มีลมหายใจฉันมีความสุขก็เท่านี้ค่ะคือโลกใบนี้มันอยู่ที่หนึ่งสมองและสองมือขึ้นอยู่กับว่าคือปัจจัยภายนอกเราควบคุมไม่ได้แต่ปัจจัยภายในก็คือตัวเราเองเราต้องหัดควบคุม
อืมอืมอืมจริงๆเลยเนาะเออ
ค่ะ ทางสายกลางแล้วก็ธรรมะต้องฟังหลวง ปู่ชาค่ะคือปล่อยวางให้เป็นคนเราก็คือว่ามันจะมีทัศนคติว่าเราชอบคนโน้นไม่ชอบคนนี้หรือว่าชอบพระท่านนี้เราก็เลือกจริตที่เราชอบก่อนแล้วเราค่อยๆเปลี่ยนตัวเองให้มาเลือกจริตที่ว่าไม่ชอบเราก็ต้องปรับให้ชอบเราต้องหัดเรียนรู้แล้วก็ลองอะไรใหม่
แสดงว่าเราเรียนรู้จากหลวงปู่ชา
ๆเยอะมากค่ะ
เยอะมากได้อะไรบ้างเอาสักสามข้อที่เราได้เรียนรู้จากหลวงปู่ชา
อันที่หนึ่งปล่อยวางให้เป็น
อืม
อันที่สองต้องเป็นนักธุดงค์ ก็คือเหมือนตั้มชอบเดินทางคนเดียว
อืม อ่าฮะ
ไปท่องเที่ยวบ้างไปเจอคนโน้นคนนี้ที่เราไม่รู้จักอันนั้นคือมันคือชีวิตจริงๆที่ว่าเราต้องหัดปล่อยวางว่าบางทีต้องไปต่างประเทศเป็นเดือนนะคะอาจารย์
อืม
ไม่รู้ว่าช่วงเวลานั้นถ้าต้องเหมือนเราตายไปโน่นนี่บริษัทเราหรือว่าลูกน้องเราจะรู้ไหมว่าเราตายไปแล้วอะไรโน่นนี่แต่อันนี้มันคือความสุขอย่างหนึ่งคือว่าถ้าเราไม่ได้กลับมาหรือเราเกิดอะไรขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ใช่ของเรา
เออนั่นน่ะสิ แสดงว่าเราก็ คือเตรียมตัวแล้วแหละจัดสรร
ใช่ค่ะก็คือว่าอะไรจะเกิดมันธรรมชาติเขาให้เรามาอย่างนั้นค่ะ
อืม มันก็ต้องเกิดเนาะเออเออแล้วอะไรเป็นอย่างที่สามที่เราได้เรียนรู้
ต้องมีความสุขได้ทุกวันแล้วก็เดินทางสายกลางคือว่าก็คือต้องมองว่าถนัดที่อยู่กับในที่ทำงานอยู่กับลูกน้องอยู่กับลูกค้าอย่างเงี้ยเรามีความสุขที่ได้แบ่งปันเรามีความสุขที่ได้ยิ้มให้คนอื่นคนอื่นยิ้มให้เรา
อืมอืมโอ้แค่นี้ก็มีความสุขแล้ว
แบบนี้ค่ะ ใช่ค่ะคือแบบมันมีความสุขง่ายๆมีความทุกข์ยากๆมันก็ดีหมดอะ
เออ เอ้ยอันนี้เป็นคำที่ดีมากนะสุขง่ายทุกข์ยากนี่ดีชอบอืม
ค่ะ ใช่ค่ะ มันมันจะทุกข์ไปทำไมในเมื่อมันไม่มีประโยชน์นะคะอาจารย์
เนาะจริงจริงจริงแล้วไม่ว่าจะเป็นธุรกิจงานของเราชีวิตของเรานี่เราลุยเดี่ยวมาเลยเหรอตั้งแต่แรกๆคือ fighting เป็นนักสู้แบบนี้เลย
ใช่ค่ะก็มีที่ปรึกษาอยู่บ้างแต่ที่ปรึกษานี้ตั้มจะเอาไว้เวลาที่ตั้มรู้สึกว่าเหมือนกับไม่มั่นใจแต่อะไรที่ตั้มมั่นใจตั้มทำไปก่อนเพราะว่าถ้ารอมาถามที่ปรึกษารับรองไม่ได้ทำเพราะว่าทุกอย่างมันมีความเสี่ยงในการทำธุรกิจเพราะฉะนั้นเรายอมเสี่ยง
อ๋อ
แต่ถ้าคนอื่นที่ไม่เหมือนเราเขาอาจจะบอกเรารอโน่นรอนี่สิ่งที่ตั้มไม่อยากให้เหมือนให้คำปรึกษาเราคือเขามาขัดโอกาสนะคะเหมือนว่าทำให้เราเสียโอกาสเพราะฉะนั้นถ้าโอกาสมันมาตั้มลุยเลย
อ๋อ ลุยเลยเอออะไรทำให้เราเป็นขาลุยอย่างนี้อ่ะ
ใช่ค่ะ ก็คืออาจจะเกี่ยวกับต้นทุนชีวิตก็ได้ค่ะอาจารย์เพราะว่าเราไม่ได้เอาเงินพ่อเงินแม่เรามาแบบเหมือนใช้มันจะขาดทุนหรือกำไรอันนี้เรื่องของเราเพราะฉะนั้น
คือเราจะไม่ยอมจนเด็ดขาด
เมื่อก่อนเคยกลัวค่ะก็ดูหมอดูอะไรแบบก็กลัวความจนแต่ว่ามาถึงจุดนี้ทุกคนก็บอกว่าพี่ตั้มก็ไม่น่าจะมีวันล้มละลายเพราะว่าตั้มทำบัญชีการเงินเหมือนบัญชีครัวเรือนนะคะอาจารย์ก็ต้องรู้ว่ารายรับเราเท่าไหร่รายจ่ายเราเท่าไหร่ในแต่ละวันแต่ละเดือน
อืม เออ เออ อ่าฮะ
ก็คุมค่าใช้จ่ายเอง
อืมอืมอ๋อเราคุมค่าใช้จ่ายเองเลยอะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยความที่เด็กๆเราไม่ได้มีฐานะเนาะพอโตมาเราก็เลยรู้สึกว่าเราอาจจะไม่ยอมจนเด็ดขาดเราก็เลยขยัน
ค่ะ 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 กลัวความลำบาก
ใช่ไหมเออกลัวความลำบากแล้วก็เคยเล่าให้ฟังว่า
ค่ะอันนี้
ไปดูหมอดูมาอีกแล้วหมอดูบอกว่าจะไม่มีบ้าน
ใช่ค่ะหมอดูบอกว่าดวงตั้มไม่มีบ้านอยู่ตั้มก็เลยฟาดไปสิบหลัง
ใช่ไหมเออ ให้มันรู้กันไปดิ
ใช่ค่ะ
ฉันจะไม่มีบ้านฉันซื้อมาเลยสิบหลัง
แต่ก็ค่ะในสิบหลังก็มีทั้งเป็นเงินสดแล้วก็ทั้งยังผ่อนอยู่ตอนนี้แต่ก็มีความภูมิใจที่ว่าเราก้าวข้ามผ่านที่แบบว่าคนอื่นบอกว่าเราทำไม่ได้แต่เราต้องทำให้ได้เพราะฉะนั้นคนอื่นก็แค่คำพูดแต่ตัวเราคือการกระทำ
เฮ้ยแต่เจ๋งมากเลยนะไอการซื้อบ้านสิบหลังเนี่ยในการที่เราเลี้ยงเดี่ยวทำธุรกิจมาคนเดียวทำทุกอย่างเนี่ยทำได้ยังไงอะพี่ตั้ม
ค่ะ คือในสิบหลังเนี่ยมันเป็นเอาไว้ใช้ทำกิจการด้วยค่ะอาจารย์ก็คือซื้อต่อยอดได้เรื่อยมันมีวันหนึ่งที่เพื่อนตั้มเขามาขึ้นบ้านใหม่เราตอนนั้นตั้มซื้อหลังที่สี่แล้วเพื่อนบอกตั้มว่าตั้มฉันคิดว่าอีกหน่อยเธอต้องมีบ้านสิบหลังก็เสียงนั้นมันก้องอยู่ในหูตั้มมองว่าถ้าเพื่อนคิดว่าเราทำได้แสดงว่าเราต้องทำให้ได้
อ่า เหรอ เออแล้วเราก็มุ่งมั่นทำเลยตั้งแต่ตอนนั้น
ก็ซื้อเลยเพราะว่าอยากรู้นะว่าหมอดูเขาคือแบบเราอยากชนะหมอดู
<laughs>
ค่ะแต่ว่าเราก็มีพร้อมกับความสุขของเราคือเราจะมีอะไรบางที คนอื่นมีอิทธิพลกับการเปลี่ยนความคิดเราแต่ตั้มจะซื้อของบนการที่ว่า เราอยากทำจริงไหม
อืมอืม
ค่ะจะไม่แบบเหมือนกับว่าเอาคนอื่นมาเป็นภาระแล้วทำให้จิตใจเราไม่สบาย
จริงเนาะอันนี้เป็นแนวคิดที่ดีมากเลยอย่าเอาคนอื่นมาเป็นภาระแล้วก็ทำให้จิตใจของเราไม่สบายจริงๆเลยแหละแล้วก็จากที่เห็นพี่ตั้มมานะก็เป็นคนหนึ่งที่เรียกว่าอยู่ในแวดวงสังคมแล้วผู้ใหญ่รักทั้งๆที่เราก็มาธรรมดาธรรมดาของเราแบบเนี้ยแล้วก็สู้มาเรื่อยๆเนี่ยแต่ว่าอะไรอะที่ทำให้เราอะสร้าง
ค่ะ ค่ะ
connection ได้หลากหลายแล้วก็ผู้ใหญ่รัก
อันนี้ต้องขอบพระคุณจริงๆค่ะจริงๆย้อนกลับว่าอาจารย์เอ๋คงเอ็นดูตั้มแหละไม่งั้นก็คงไม่มาสัมภาษณ์ตั้มจุดนี้ด้วยค่ะก็คือว่าเราต้องรู้ที่มาของตัวเองว่าเรามาจากไหน
เออ อืม
ผู้ใหญ่เป็นใครก็คือใช้คำว่ารู้กาลเทศะค่ะผู้ใหญ่ก็น่าจะเอ็นดูเพราะว่าคือรู้ความอ่ะแล้วก็อยู่กับผู้ใหญ่เราก็ต้องนอบน้อมใช่ไหมคะคนไทยใช
อืมอืม เป็นคนอ่อนน้อมอื่ ม
อันนี้จุดนี้ด้วยที่ทำให้ตั้มขายของได้ขายดีมาทุกวันนี้
เออ
ก็คือว่าตั้มเข้าใจว่าลักษณะพื้นฐานนิสัยคนไทยก็คือว่าเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วก็ถ้าเรารู้จักเป็นเด็กผู้ใหญ่เอ็นดูก็จะมีอยู่เพราะว่าอย่างอาจารย์สมมติว่าถ้าจะไปซื้ออะไรสักอย่างถ้ามีร้านเพื่อนกับร้านคนที่ไม่รู้จักอาจารย์ก็ต้องเลือกร้านคนที่รู้จักใช่ไหมเราก็อยากอุดหนุนเพราะว่านิสัยคนไทยเรามีน้ำใจต่อกันอันนี้ด้วยอะค่ะ
ใช่ใช่ใช่ เออใช่เออ
ตรงนี้ตั้มก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่แบบ เหมือนเทวดาประจำตัวให้มาจริงๆ
เออ
ทั้งๆที่ตอนเด็กท่านไม่เคยให้อะไรเลยเหมือนกับว่าได้ในสิ่งที่ไม่อยากได้อย่างเช่นชื่อตั้มไงมันชื่อผู้ชาย
เออ
ถ้าสมัยเรียนเพื่อนเราชื่อดาชื่ออะไรเงี้ยเราก็อยากชื่อหวานๆมันไม่ได้ชื่อ
เออ
ค่ะทั้งชื่อ
ชื่อกิฟชื่อโบชื่ออะไรไม่เราสายลุย
ใช่ค่ะคือเขาตอนเด็กๆเขาไม่เคยให้อะไรเลยแต่ว่าตั้มก็ขอบคุณตัวเองที่วันนั้นตั้มไม่เคยย่อท้อตั้มคิดว่าย้อนกลับไปที่ตั้มนับถือวันลีว่าทำดีได้ดี
อ๋อเออ
ค่ะพอโตมาปุ๊บพอตั้มเริ่มได้แล้วเทวดาประจำตัวเห็นโน่นนี่มันเหมือนฟ้าหลังฝนจริงๆค่ะอาจารย์มันมีจริง เนี่ยมันเกิดขึ้นกับชีวิตตั้มจริงๆ
จริงๆเลยเนาะ
ถามคนรู้จักได้เพราะว่าตอนเด็กนี่แบบมันแทบไม่มีอะไรที่จะมาถึงจุดนี้ได้เลยเพราะว่าทำงานตั้งแต่ตอนอายุสิบเอ็ดขวบ
นั่นน่ะสิ ตอนที่เราทำงานตั้งแต่อายุสิบเอ็ดเนี่ยคือเราลำบากนี่เราลำบากขนาดไหนอะ
ตั้มอยู่ร้านขายยาตรงนี้มาห้าปีคนอื่นเขาอยู่หกเดือนมากสุดแล้วค่ะ
อ๋อ เหรอ
เพราะว่าเป็นอะไรที่ไม่มีวันหยุดก็ทำตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าน่าจะเลิกสองทุ่ม
เจ็ดโมงเช้าถึงสองทุ่มเจ็ดวัน
ค่ะ ใช่ค่ะตอนนั้นเงินเดือนหกร้อยบาทแต่ว่าตอนที่พอเงินเดือนออกเจ้านายก็จ่ายให้แปดร้อย
อีกนิดนึงเป็นเซเว่นอีเลฟเว่น อ๋อ
ทำถึงขนาดได้มากสุดเงินเดือน สองพันแปดร้อย
เหรอ
ค่ะ
ทำตั้งแต่หกร้อยจนถึงสองพันแปด
ใช่แล้วเคยทำโรงงานกระเป๋าที่ว่าเริ่มเก้าโมงเลิกตีสาม
โอ้โห
ถ้าวันเสาร์ต้องโต้รุ่งเพื่อให้วันอาทิตย์ได้หยุด
เคยเป็นสาวโรงงานด้วย
ใช่ค่ะ
ให้มันรู้ไปนะว่าเริ่มต้นตั้งแต่เด็กอยู่ร้านยาทำงานโรงงานจากสาวโรงงานวันนี้มีบ้านสิบหลังมีธุรกิจอยู่สามอย่างคิดว่าเรามาไกลไหม
ก็เกินความคาดหมายค่ะเพราะว่าจริงๆตั้มคิดว่าตัวเองเกษียณอายุการทำงานตอนอายุสามสิบแปด
เหรอ
ก็คือตอนนี้คือเป็นช่วงชีวิตที่ว่ากำไรชีวิตแล้วเพราะว่ามันเกินความคาดหมายจากที่บอกว่าอยากรวยให้แม่เห็น
อืม อืม
มันก็รวยแล้ว
โอ้
ค่ะ
อยากรวยให้แม่เห็นอยากประสบความสำเร็จให้แม่เห็น
มันทำได้รวมทั้งตัวเราเองก็คือแบบมันเกินที่เราคิดไว้ค่ะแค่แบบมีธุรกิจเราก็ดีใจแล้วเพราะว่าตอนเปิดธุรกิจกิจการของตัวเองคิดแค่ว่ามีเงินเดือนให้ลูกน้องมีอาชีพมีงานทำ
ไม่ได้คิดว่าจะมาไกลถึงขนาดนี้
ไม่ได้คิดค่ะ
แล้วคิดว่าอะไรที่ทำให้เรามาไกลถึงขนาดนี้
ความเป็นคนที่จิตใจดีของเรา
อืมอืมอืม
อย่างที่บอกว่าเรารู้ว่าตัวเราเองหรือว่าทุกคนมีขาวกับมีดำแต่เราให้ตัวขาวออกมามากที่สุดในแต่ละวัน
เออ เออ
มันก็เลย เหมือนมันชนะทุกอย่างอะค่ะความดีชนะทุกอย่างได้
เออแต่จริงเนาะคือคำนี้มันเป็นคำที่คลาสสิกเนาะเราได้ยินมาบ่อยมากเลยอะความดีเอาชนะทุกอย่างได้อะแต่คนก็ไม่เข้าใจมันนะเอาจริงๆแล้วโดยเฉพาะเด็กสมัยนี้ไม่เข้าใจมันหรอกว่าความดีมันจะเอาชนะทุกอย่างได้เด็กเดี๋ยวนี้เข้าใจเรื่องความเร็วถูกไหมมันต้องเร็วมันถึงจะชนะเออ
ค่ะ ก็คือว่าแต่จริงๆข้อคิดเด็กสมัยนี้หลายอย่างตั้มก็เอามาใช้นะคะอย่างเช่นตั้มมีพนักงานก็คือหลายช่วงอายุสามช่วงอายุนี้ก็ได้ใช้หมดเลยทั้ง
อ๋อ
วัยรุ่นกลางคนแล้วก็ผู้ใหญ่หน่อย
อ๋อ
ตั้มมองว่ามันอยู่ที่ความเข้าใจเด็กสมัยนี้จริงๆเราต้องทำให้เขาเห็นอย่าไปสอนให้เขารู้เองเหมือนสอนไกลๆอะค่ะสอนตรงๆไม่มีใครรับถ้าต้องมีลูกน้องนะคะเราก็ต้องพูดเรื่องผลประโยชน์ให้เขาเพราะว่าเขาดูที่ผลประโยชน์เป็นหลักเขาไม่ได้ดูว่าอีกหน่อยนะทำกับพี่ไปห้าปีสิบปีน้องจะได้โน่นได้นี่เขาดูที่ปัจจุบันว่าเขาพอใช้ไหมเขาได้ถ้าเปรียบเทียบกับคนอื่นแล้วเขาได้เท่าคนอื่นหรือมากกว่าไหมเราต้องเข้าใจเขาตรงนี้ค่ะ
เออแต่จริงเลย เออ โอ้ เออแต่ดีงามมากเลยนะอันเนี้ย ถ้าหลายๆคนเนี่ยที่เขาไม่ได้มีพื้นฐานอะไรเลยอะแล้วเขาอยากจะประสบความสำเร็จแบบพี่ตั้มแบบเนี้ย เขาจะต้องทำยังไงบ้าง
ทุกคนมีพื้นฐานค่ะเพราะว่าคุณมีชีวิตขึ้นมาคุณมีลมหายใจคุณมีแววตาคุณมีพื้นฐานคุณมีพื้นฐานเหมือนตั้ม
อืม อ๋อ
ทุกคนไม่ใช่ไม่มีพื้นฐานตรงนี้เราไม่เอาชีวิตเราไปตัดสินคนอื่นแต่เราขอให้ทุกคนนึกไว้เสมอว่าตัวคุณมีต้นทุนหมดเลยแต่ว่าในต้นทุนนั้นแต่ละวันที่คุณทำคือกำไรเหมือนที่อาจารย์บอกว่าตั้มทำได้หลายสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยตั้มทำมาได้ไงตั้มมองว่าทำไปแล้วคือกำไรคือแค่ได้ลงมือทำก็เป็นกำไรให้กับชีวิต
อืม อืม เนาะ
แต่ว่ากำไรที่เป็นเงินหรือว่าทรัพย์สินตอบแทนอันนั้นคือว่ามันมาพร้อมกับความพยายามความเพียรแล้วก็คุณต้องทำให้มันถูกช่องถูกจังหวะถูกโอกาสสำคัญมากค่ะ
จริงๆเลยแหละอืมเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กๆสมัยเนี้ยเขาควรจะต้องทำยังไงดีเพื่อให้ประสบความสำเร็จ
อันดับแรกเลยคุณต้องเข้าใจตัวเองเข้าใจผู้อื่น
อืมอืม
การที่ตั้มบอกว่าชอบไปคนเดียวบางครั้งเหมือนพระธุดงค์โน่นนี่คุณอยู่กับคนอื่นมากเกินไปไหมคุณแคร์คนอื่นมากเกินไปไหมคนอื่นเขาทำอะไรคุณก็ทำแต่ว่าถ้าคุณรู้แล้วความสุขคุณอยู่ตรงไหนคุณทำเพื่อพ่อแม่คุณทำเพื่อครอบครัวคุณทำเพื่อประเทศชาติตรงนี้คุณต้องเหมือนใส่ใจตัวเองให้มากกว่าแล้วก็เข้าใจผู้อื่นให้มากขึ้น
อืม มันจะบอกว่าการที่น้องๆอยากจะประสบความสำเร็จเนี่ยหนึ่งคือลุกขึ้นมาทำอะไรเถอะลุกขึ้นมาขยันเถอะสองคืออย่าไปสนใจสิ่งรอบข้างเนาะเป็นตัวเราถูกไหมเป็นตัวเราให้มากที่สุดแล้วก็สนใจเราด้วยแล้วก็แคร์คนอื่นด้วย
ค่ะ ค่ะ
เออถูกไหมอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งแหละดีงามมากเลยถ้าเทียบในชีวิตการทำงานต่างๆของเราเนาะทั้งหมดเลยผ่านประสบการณ์มาก็เยอะจนทุกวันนี้ประสบความสำเร็จเนี่ยต้องบอกว่าจากเด็กโรงงานเลยเดี๋ยวจากเด็กโรงงานจนกระทั่งขึ้นมามีบ้านสิบหลังมีธุรกิจอยู่หลากหลายอย่างแล้วก็ประสบความสำเร็จเนี่ยเราคิดว่าอะไรที่มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ในตัวเราอะอะไรที่เป็น
ค่ะ ค่ะ
miracle ในตัวเรา
คุณค่าของเราคือการมองตัวเอง
อืมอืม
ว่าตัวเองดี
อืมการมองเห็น
แล้วชีวิตนี้มันมีความสุขเราจะอยู่บนโลกใบนี้เพราะว่าโลกใบนี้มันมีความสุขเราอยากอยู่
เออ
ค่ะแล้วก็เรามองคนอื่นคนอื่นน่ะ ทำความสุขให้เราได้อย่างเช่นเราเห็นน้องๆเห็นพ่อแม่เรามีความสุขเราก็มีความสุขกับเขาไปด้วยอันนี้มันยิ่งใหญ่มากค่ะ
แต่จริงๆเลยเนาะแสดงว่า คุณค่าเนี่ย miracle ของพี่ตั้มอะคือการที่เราอะเห็นคุณค่าของตัวเองแหละการที่เรามองโลกในแง่ดีแล้วก็เห็นความดีของตัวเองถูกไหม
ค่ะอาจารย์
เออใช่เพราะว่าก็เห็นด้วยนะว่าการที่เรามองโลกในแง่ดีเห็นความดีของตัวเองอะ หลายๆคนจะมองว่าโลกสวยอะแต่มันไม่ใช่ถูกไหม
อันนั้นคือว่าเขาเอาปัญหาของโลกใบนี้มาเป็นของเขาเองแต่ตั้มเอาปัญหาของตัวเองเป็นของตัวเองปัญหาคนอื่นเป็นของคนอื่น
ใช่ เออคำนี้เด็ดมากปัญหาของเขาก็คือปัญหาของเขาปัญหาของเราก็คือปัญหาของเราเนาะเพราะฉะนั้นการที่มองโลกในแง่ดีมองบวกและทำชีวิตตัวเองให้ดีเนี่ยมันไม่ได้มโนมันไม่ได้อยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์มันไม่ได้โลกสวยแต่ว่าเรียกว่าอยู่ในโลกของความบวกและความดีอย่างรู้เท่าทัน
ค่ะ ค่ะใช่สายธรรมะเลยอาจารย์
เนาะ เออ
ต้องฟังหลวงปู่ชา
ชนะเลิศ และวันนี้นะคะก็ดีใจจริงๆ แล้วก็รู้สึกพรีเมียมที่เราได้เจอกันนะคะ ขอบคุณพี่ตั้ม MOU Miracle of You ในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
แล้วเจอกันใหม่ในเทปหน้านะคะ บ๊ายบาย